ก่อนอื่นผมขอย้ำเตือนความจำกันก่อนนะครับว่า ตอนนี้เรื่องของบิ๊กโจ๊กอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุด และยังไม่มีคำพิพากษานะครับ เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดให้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีสีกากอล์ฟแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่อง มีนักข่าวเปิดประเด็นถามบิ๊กต่ายเกี่ยวกับกรณีที่บิ๊กโจ๊กได้ยื่นขอความเป็นธรรมศาลปกครองเรื่องคำสั่งให้ออกจากราชการมิชอบซึ่งบิ๊กต่ายก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่ามันเป็นสิทธิ์ของบิ๊กโจ๊กและตนมิบังอาจที่จะก้าวล่วงการพิจารณาของตุลาการแต่ละท่านได้จึงขอไม่ออกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็พูดต่อไปอีกว่า ถึงแม้ตนจะเป็นผู้รักษากฎหมายแต่ก็มีความรู้เรื่องกฎหมายเช่นกันแต่ก็ยอมรับว่าตุลาการเป็นผู้ที่มีความรู้และมีประสบการณ์เรื่องการตีความและการบังคับใช้กฎหมายมากที่สุดและตนมิบังอาจที่จะเทียบเคียงได้และน้อมรับคำพิพากษาของศาลแต่ดูเหมือนว่าบิ๊กต่ายปากกับใจไม่ตรงกันถึงแม้จะพูดว่าน้อมรับคำตัดสินของศาลแต่ใจยังยึดมั่นที่จะเอาผิดบิ๊กโจ๊ก คำพูดของบิ๊กต่ายทำให้ดูเหมือนว่าบิ๊กต่ายเป็นคนที่ถ่อมตัวและเจียมตัวซึ่งขัดกับการกระทำในกรณีของบิ๊กโจ๊กเป็นอย่างยิ่งเพราะถ้ารู้ว่าตุลาการเป็นผู้ที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายมากกว่าตนแล้วทำไมไม่แก้ไขคำสั่งที่ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการหลังจากที่ได้รับรู้ว่าท่านช่างทองซึ่งเป็นอดีตผู้พิพากษาศาลปกครองสูงสุดและเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องด้วยการถูกเลือกให้เป็นตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองสูงสุดซึ่งจัดว่าเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในระบบศาลปกครองของไทยได้ออกมาแสดงจุดยืนอธิบายเจตนาและความหมายของมาตรา 120 วรรค 4 ก่อนชี้ชัดคำสั่งของสตช.ที่ออกโดยบิ๊กต่ายให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนนั้นมีปัญหาเรื่องการตีความอย่างแน่นอนดังนั้นจึงสามารถสรุปได้ว่าเมื่อศาลปกครองสูงสุดตัดสินคำพิพากษาย่อมที่จะออกไปในทางเดียวกันกับที่ท่านช่างทองได้วิเคราะห์เอาไว้ ผมคิดว่าประชาชนและสังคมพร้อมที่จะให้อภัยคนที่รู้ตัวว่าตัวเองพลาดแล้วพร้อมที่จะแก้ไขความผิดพลาดของตนอย่างลูกผู้ชายซึ่งในกรณีนี้ของบิ๊กโจ๊กคือการคืนความเป็นธรรมให้บิ๊กโจ๊กด้วยการยกเลิกคำสั่งให้ออกจากราชการเพราะความเป็นจริงก็คือคนเราไม่มีใคร perfect หรอกครับคนเราทุกคนสามารถที่จะพลาดพลั้งทำผิดพลาดกันได้ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามแต่มันสำคัญที่เมื่อรู้ว่าผิดแล้วต้องแก้ไขครับแต่บิ๊กต่ายและสำนักงานตำรวจแห่งชาติกลับเลือกที่จะนิ่งเฉยเงียบสนิทปากก็บอกว่ายอมรับว่ามิบังอาจที่จะเทียบเคียงตุลาการได้ในเรื่องความรู้ด้านกฎหมายแต่การกระทำนะสิครับมันไม่สอดคล้องกับคำพูดที่อ่อนโยนและถ่อมตนเพราะดูเหมือนสตช.เลือกที่จะทำตามอำเภอใจโดยที่ไม่เคารพกฎหมายพรบ.ตำรวจแห่งชาติฉบับปี 2565 มาตรา 120 วรรค 4 ถ้าผมเป็นนักข่าวที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ผมอยากจะถามบิ๊กต่ายมากเลยครับว่ามีเหตุผลอะไรที่ไม่ใช้มาตรา 120 วรรค 4 ประกอบการพิจารณาออกคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อน ผมมั่นใจว่าผมไม่ใช่คนเดียวที่อยากจะรู้ ผมคิดว่ายังมีประชาชนอีกจำนวนไม่น้อยที่อยากจะรู้เช่นกัน แต่สมมุตินะครับว่า ถ้าบิ๊กต่ายไม่รู้จริงๆว่าจะต้องใช้มาตรา 120 วรรค 4 ในการพิจารณาคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนของบิ๊กโจ๊ก แต่ตอนนี้ทราบแล้วนี่ครับทำไมไม่ทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ในวันนั้นมีผู้สื่อข่าวถามบิ๊กต่ายว่าถ้าผลการตัดสินของศาลปกครองสูงสุดออกมาในทางบวกกับบิ๊กโจ๊กและในทางลบกับสตช.จะเกิดผลเสียกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้บิ๊กต่ายยิ้มเยาะก่อนที่จะตอบผู้สื่อข่าวด้วยความมั่นใจว่าจะไม่เกิดผลเสียใดๆทั้งสิ้นผมแปลกใจมากครับแปลกใจที่บิ๊กต่ายยังมั่นใจว่าคำสั่งที่ออกโดยการละเว้นการใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องนั้นจะไม่ส่งผลเสียให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติคำตอบของบิ๊กต่ายแสดงให้เห็นว่ายังมั่นใจว่าคำสั่งของตนถูกต้องและชอบด้วยกฎหมายอย่างนั้นเหรอครับแสดงว่าท่านไม่สนใจคำแนะนำของท่านช่างทองและยังคงไม่ให้ความสำคัญมาตรา 120 วรรค 4 ในการพิจารณาคำสั่งนี้อย่างนั้นเหรอครับผมอยากรู้จริงๆเลยครับว่าอะไรที่ทำให้ท่านคิดว่าตำรวจจะรู้ข้อกฎหมายและเข้าใจกฎหมายได้ดีไปกว่าอดีตตุลาการศาลปกครองสูงสุดครับ
อดีตรองผบ.ค่ะที่ขอความเป็นธรรมกับศาลปกครองอีกรอบ เรื่องพิจารณาคำสั่งออกจากราชการโดยไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะ จะกระทบกับคำสั่งที่ท่านเป็นคนเซ็นให้ออกจากราชการไหมคะ
ขอบคุณครับเอาเรื่องนี้เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวผมคิดก่อน เอาอย่างนี้ครับ ในกระบวนการ ที่ ท่านอดีตรองผบ.เนี่ยได้ดำเนินการอยู่ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมเคยพูดนานแล้วว่าเป็นสิทธิของท่าน ที่ท่านจะดำเนินการไปฟ้องร้องนะครับ ทราบว่าที่ท่านหมายความเนี่ยเอาพูดกว้างๆแล้วกันครับก็เป็นเรื่องกระบวนการพิจารณาอยู่ในชั้นศาลปกครองนะครับผม เป็นข้าราชการตำรวจเป็นหัวหน้าหน่วย ผมไม่อาจไปก้าวล่วง การพิจารณา ของตุลาการแต่ละท่านได้ ทุกท่านเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ และผมเองเนี่ยถึงแม้จะเป็นผู้รักษากฎหมายเราก็มีวิชาความรู้เรื่องกฎหมายถูกต้องไหมครับแต่ว่าตุลาการเนี่ย เป็นผู้ที่มีทั้งความรู้ประสบการณ์ และการพิจารณาคดีมาไม่รู้กี่คดีแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยต้องให้ความเคารพกับตุลาการทุกท่านนะครับท่านเป็น องค์คณะหรือแม้กระทั่งส่วนตัวบุคคลเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ มีประสบการณ์อย่างเชี่ยวชาญผมไม่อาจเทียบเคียงได้ ไม่ว่าท่านจะพิจารณาออกมาในรูปการใดก็ตามนะครับ ผมต้องเคารพในคำตัดสินทุกกรณี ผมจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ อย่างเด็ดขาดและใช้ความเคารพตุลาการทุกท่าน อย่างสูงด้วยนะครับ
แต่ถ้ามันออกมาเป็นผลบวกกับท่านอดีตรองผบ.ตร.
ครับ
มันจะเป็นผลเสียกับกรมตำรวจนะ
<laughs> ผมพร้อมน้อมรับในคำพิพากษาของตุลาการทุกท่านที่จะออกมา จะไม่มีผลเสียใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นนะครับ หากเป็นสิ่งใดที่ออกมาในทาง บวกหรือทางลบก็ตามเนี่ยสำนักงานชาติก็ต้อง คิดในแนวบริหารงานบุคคลให้เป็นไปได้โดยการขับเคลื่อนขององค์กรเรานะครับก็คงไม่มีประเด็นอะไรที่ผมจะไปวิตกกังวลและผมก็เชื่อว่าตุลาการท่านก็คงมีความ มั่นใจแล้วก็ท่านมีเอกสิทธิ์ของท่านในการพิจารณาของท่านอยู่แล้วครับโอเคเรื่องนี้พอเหอะ ไม่มีแล้วเนาะ
ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงเมื่อใดเนี่ย นะครับท่านต้องไปขอคำแนะนำ จากคณะกรรมการสอบสวนวินัยเสียก่อน จึงจะสามารถ ใช้อำนาจที่จะออกคำสั่ง พักราชการหรือให้ออกราชการไปก่อนได้ อันนี้เป็นหลักกฎหมายครับที่ต้องทำนะครับ ถามว่า นะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีเหตุผลอย่างไร จึงได้ออกคำสั่ง สั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อนโดย มิได้ นำบทบัญญัติตามมาตรา 120 วรรค 4 มาใช้ นะครับก็คือละเว้นไม่ใช้เลย นะครับ